ฮัลโหล
สวัสดีครับ มันอยู่ไหน สวัสดีครับผมชื่อแมทครับ
เออ
ชื่อแมทธิวนะครับแต่เรียกสั้นๆว่าแมท
เออ เออเราเด็ดยังไง
ดีที่ความสูงแล้วก็ดีที่ตรงนี้ครับในนี้เลย
ขอสามคำที่เป็นแมทธิวที่สุด
ตัวเองหล่อ
ดีที่
ตัวเองหล่อ
ที่สุดจะตามดูนะ
ใช่ตามดูตามดูผมได้
ไป
ว้า
แฮ่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโอจิครับคมสตวเสถียรพงศ์
อ๋ออุ้ยน่ารักจังเลย เรามีข้อดีอะไร
ผมคิดว่า
อดนอนเก่ง
ใช่ครับ อ่ะพูดอีกก็ถูกอีก อย่างวันนี้ตื่นมาหกโมงเมื่อคืนนอนตีสอง
จริงเหรอ
ใช่
ไหวเนาะ ไม่ไหวแล้วเรามานอน
ไหวอยู่ เดี๋ยวกลับไปนอนแล้วครับ
ขอสามคำที่เป็นโอจิที่สุด
หล่อมากๆ
โอ้ มีใครเถียงไหมไม่มีบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมชื่อริวจิครับผม
ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้เราอยู่ในการดังแล้วเนี่ย
ชื่อเออ
คือดีใจมากได้มาเป็นแขกรับเชิญรายการนี้ใช่
อ๋อต้องมีประทัดถึงจะดัง
ใช่ปุ้งปังปุ้งอะไร
ริวกิเราเด็ดยังไงมีอะไรดี
อ่า
อะไร ฟันหน้า
ปาก คำพูดอะไรอย่างเงี้ยเราพูดเยอะ
อ๋ออยู่ด้วยแล้ว
เยอะเป็น entertain ใช่
happy เหรอ เหรอ
แต่ว่า ถ้าจูบก็
โอ๊ย
ยอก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 
ขอสามคำที่เป็นริวจิที่สุด เปลี่ยนเสื้อไหมฮะ
ร้อนมากครับตอนเนี้ยรักไหมคะ
ถามใครอุ้ย อุ้ยส่งจุ๊บกลับมาหรือเปล่า
<laughs>
บ๊ายบายริวจิ
bye bye ครับ ขอบคุณนะครับ ฝากรายการนี้ด้วยครับรายการดัง
สวัสดีครับ
ทำไมน่ารักขนาดนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตาตาครับผม
อ๋อเรามีอะไรเด็ดฮะน้องตาตา
มีอะไรเด็ด
มะม่วง
มะม่วงเด็ดครับจิ้มอร่อยโอ้โห
ทับทิมเอ๊ะ
ความเอาตัวรอดครับผม
ยังไง
เพราะผมพึ่งพาได้
จริงเหรอ
จริง คือตอนนี้ผมสามารถซ่อมได้ทุกอย่างเลย
เออซ่อมอะไรบ้าง
ซ่อมรถซ่อมที่มันพังได้
จริงเหรอ แล้วมันมันใช้ได้ไหมกลับมาใช้ได้
กลับมาใช้ได้
จริงเหรอเก่งนะเนี่ย
จริง ไปดูได้ใน YouTube ครับผม
เออขอสามคำที่เป็นตาต้าที่สุด
Take care รอยยิ้มความสุขครับผม
เอออ่าเป็นนักกวีต่อได้แล้วบ๊ายบายตาต้าสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบอสครับผม
เรามีอะไรดี
ความรับผิดชอบความขยันครับ
จริงเหรอ
ใช่
มากี่โมงเมื่อเช้า
เมื่อเช้ามาตั้งแต่หกโมงกว่า
โอ้มาทันเนาะน่าเช้ามากขอสามคำที่เป็นบอลที่สุด
ๆนอนหล่อมาก
บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
ตามดูนะ
ครับ YouTube เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราเหล่าจังเลย
อู
เป็นปลาทองที่โดดเด่นในฝูงปลาทอง
้ ผมเหรอ โอ
เออ ดีไหม้
ดีครับดีดีดี
ชื่ออะไรอ่ะ
จิมมี่ครับณัฐพัฒน์ตั้งวัฒนารัตน์
เออ เรามีอะไรดีนอกจากความน่ารักความหล่อเหลาของเรา
ก็ต้องลองมาคุยกับผมดูแล้วแหละ จะได้รู้ว่ามีอะไรดีหยอก
ง่ายมากมั้ง
เอาใจใส่ครับ
แค่แค่เนาะ
อยากรู้ก็มาหาผมดู
โอ้ขอสามคำที่เป็นจิมมี่ที่สุด
สามคำ อันยองเมียว
อยากโดนข่วน บ๊ายบายจิมมี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อไอซ์ครับผม
อ๋อเรามีอะไรเด็ดไหมนอกจากหน้าตาหล่อๆของเรา
โอ้โหอยากให้มาฟังร้องเพลงแล้วกันครับ
หรอถนัดแนวไหนอ่ะ
ใช่ครับ แนวไหนแล้วครับ
ไทยเดิม
ฟ้อนไปเลย
ฟอร์มไปเลยได้ไหมเออขอสามคำที่เป็นตัวเราที่สุดฮะ
<laughs> ยิ้มเขินอายแล้วกันครับก็เขินกับอายทั้งคู่เลย
โอ้
ก็เขินเขินหน่อย
ตาม ต้องตามปลอบประโลมนะให้ไม่เขินนะ บ๊ายบายนะฮะสวัสดีฮะ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ สวัสดีคร
สวัสดีฮะ
ั
ชื่ออะไรอ่ะ
บ
ชื่อนนท์ครับจารุพัฒน์เครือทร
อยากจะได้ใส่ปีกนกอะไรอยู่กับน้อง
บินเลย
เรามีอะไรเด็ดบ้างน้องนนท์
ร้องเพลงเพราะกับยิ้มเก่ง
เอ้า เออ
ลิ้นพันนิดหน่อย
ขอสามคำที่เป็นน้องนนท์ที่สุดฮะ
ยิ้มเก่งมาก
เออ บ๊ายบายนะ
เลยครับ
สวัสดี
ชื่ออะไรครับ ชื่อพีมครับพีมภูมินทร์ครับ เรียก daddy ได้ไหมเนี่ย ได้เรียกเรียก daddy ไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ เอ้ย <laughs> เรามีอะไรเด็ดบ้าง จุดอ่อนของผมคือพูดไม่เก่งครับ แต่จุดเด่นคือรักหมดใจนะจ๊ะ โอนเถอะพวกเรา ขอสามคำที่เป็นพี่พีมที่สุดครับ ฟ้ารักพ่อครับ จะต้องจะต้องเลื้อยแล้วมาจังหวะนี้ ได้เลย เดี๋ยวมาเจอกันนะพี่พิม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เอากลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
Enjoy ค่ะ ต่อยอด Entertainment นะคะ
เลิศหนาน่ารักนะมีอะไรเด็ดไหมนอกจากความสวยงามของหน้าเรา
แรปค่ะ
หล่อขอจึ๊กหนึ่ง
อยากให้เรามาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้
เออ
คนที่จะมองข้ามอย่างฉันมันมีหยอง รักฉันมากกว่าเขาอีกก็เธอหลอก
พอฮะดีดีแค่สิบห้าขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศนะจังหวะดีเนาะขอสามคำที่เป็น enjoy ที่สุดฮะ
ไปค่ะ ตัวแรปครับ
เออบ๊ายบายนะสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมุกค่ะ
เรามีอะไรเด็ดนอกจากความน่ารักของเรา
เต้น
หรอขอนิดนึง
ใช่
เออยังไงดีจ้าจ้าติตะตะติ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 ตะ ติดตามได้นะฮะน้องน่ารัก ขอสามคำที่เป็นตัวเราที่สุดฮะ
สวยปะล่ะ
เอ อนะ บ๊ายบายนะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะชื่อสมายค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย เอ่อสมายเรามีอะไรเก๋ไก่กรุบกรับเด็ดดวง
ก็อาจจะเป็นรอยยิ้มของหนูมั้งคะ
ยังไงดี ไหนขอยิ้มสวยๆให้ แฟนๆดูหน่อยฮะไอ้น่ารักนะ
ทำถึงเกิน
โอ้มาถึงวันนี้ ถึงไหม
ทุกวัน
แล้วเจอกันนะสวัสดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายให้
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
มาหยาค่ะ
ไม่อ่ะเรามีอะไรเด็ดนอกจากความเปรี้ยวปราดเปรี้ยวปราดวะ
ปริวปราดประสานกินละกัน
เออ ยังไงกินเร็วเหรอกินเยอะ
กินเก่ง กินเยอะ
แค่ไหน
กินทุกตลอดเวลาอย่างนี้เลย
ไก่กี่ตัว
สิบตัวว่าได้ปอล้อเล่น
จริงเหรอ ใครตรุษจีนไม่หมดโทรตามได้
โทรมาได้เลย พร้อมเดินเข้าไปหาทันที
ขอสามคำที่เป็นตัวเราที่สุดฮะ
กินเก่งมากละกัน
เออเหมือนหิวเลยนะตอนนี้
เออเหมือนหิวตอนนี้หิวมาก
เจอกันนะฮะขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายให้กล้อง
สวัสดีค่ะ
อยากจะเปรี้ยวให้ได้สักครึ่งหนึ่งนะของเธอชื่ออะไรฮะเนี่ย
หลินค่ะ
น้องหลินเรามีอะไรเด็ดนอกจากทรงผมของเราบ้างเนี่ย
สวยเสร็จเผ็ดแสบค่ะ
โอ้จริงเหรอ
<laughs> สดๆ
ขอสามคำที่เป็นตัวเราที่สุดฮะ
สวยเผ็ดแซ่บค่ะ
อ่ะตามน้องน่าจะได้เห็นว่าแซ่บจริงหรือเปล่านะขอบคุณนะฮะ
ฝากติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อย
ขอบคุณ